ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ทิศทางของตัวเลขแต่ละงวดนะครับ คือ ก่อนอื่นผมขอบอกกับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณก่อนนะครับว่า สูตรตัวนี้นะครับ มันเป็นกลุ่มตัวเลข ความน่าจะเป็นสูงสุดนะครับ ที่มาที่ไปของรางวัลที่หนึ่งนะครับ โดยใช้หลักคณิตศาสตร์ และการ อ่าเพิ่มแต้มลดแต้ม เรามาดูถึง ตัวเลขที่จะได้กันนะครับ ว่าเราจะต้องเอาไปทำยังไง คิดแล้วจะออกมาเป็นเลขแบบไหน เพื่ออะไรเหรอครับเพื่อเพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆสมาชิกทั้งนั้นนะครับสำหรับในห้องสูตรคำนวณเนี่ย หากผมมีอะไรที่ดีที่เด่นนะครับที่คิดว่าสามารถช่วยเพื่อนๆได้เนี่ยผมก็จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิก ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า มันเป็นการคิดย้อนหลังนะครับมันเป็นการคิดย้อนหลัง ผมก็เกริ่นมา ให้ฟังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ผมบอกว่ากลุ่มตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มลักษณะแบบใดนะครับ ต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้สมาชิกเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะ รู้เกี่ยวกับ สูตรของปากีสถาน นะครับสูตรปากีเนี่ยเราเคย <laughs> เราเคยไป ช่วยกันคิดนะครับว่าสูตรปากีมันคืออะไรนะครับมันคิดออกมาได้ยังไงนะครับสามตัวตรง แต่ทีนี้มันก็มีการเจาะอีกหนึ่งแบบนะครับเจาะตัวเลขสามตัวตรงนะครับอีกหนึ่งแบบ ซึ่งมันมันน่ามันก็ไม่น่าจะออกมาแบบสามตัวตรงบางครั้งมันก็ เผื่อแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งเผื่อสองแต้มลดสองแต้มนะครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าเราจะต้องทำกันยังไง อันดับแรกนะครับ <coughs> อันดับแรกเพื่อนๆก็เตรียมเครื่องคิดเลขนะครับ <laughs> เตรียมเครื่องคิดเลข เพราะว่าถ้าให้เรานั่งคูณกันในเศษกระดาษนี่มันก็ไม่ไหวนะครับอ่า โดยนะครับโดยเราจะใช้รางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนนะครับสามตัวบนของรางวัลที่หนึ่งเอามาตั้งนะครับ แต่การตั้งในที่นี้ การตั้งในที่นี้เราใช้เฉพาะหลักสิบกับหลัก หลักร้อยนะครับหลักร้อยกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง อันเนี้ยผมลองทำดูย้อนหลังไปนะครับที่มาที่ไปของพวกสูตรปากีสถานต่างๆนะครับ มันมีข้อสรุปว่าสูตรที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้นะครับว่ามันจะมีสูตร อ่า แปดหก แปด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด อ่า เก้าหนึ่ง อ่า แล้วก็ เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ หรือเพื่อนๆลองไปทำ อ่า ตัวเลขที่บอกว่า อ่า แปด แปดหก แปดเจ็ด นะครับ แปดหก แปดเจ็ด แต่ที่ผมดูแล้วเนี่ย อ่า ตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดคือเลข เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง นี้เอาไปทำอะไรเลยครับ เก้าหนึ่ง เราเอาไปคูณ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ของรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับว่า เออ มันใช้ได้ไหม มันใช้ได้ไหม ถ้าเราจะเล่นแบบ กี่ตัวดีล่ะ เอาเป็น ยี่สิบห้า คู่ อ่า สองตัวบนนะครับ ยี่สิบห้า คู่เนี่ยไหวไหม หรือจะเล่นเป็น สามสิบหก คู่นะครับ สองตัวบน หรือ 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 หรือเราจะเล่นแบบ อ่า สามตัวบนกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าในห้องสูตรคำนวณเนี่ยผมเคยชี้แจงแล้วนะครับว่า ถ้าเราหวังให้ถูกสามตัวตรงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับ ฉะนั้นเราเลยต้องซื้อกลุ่มตัวเลขนะครับ กลุ่มตัวเลข กลุ่มตัวเลขอะไรล่ะ <laughs> เออ กลุ่มตัวเลขแบบไหนล่ะ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราซื้อ เท่าไหร่ เขาจ่ายเท่าไหร่ เราลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ซื้อไปทั้งหมดกี่ตัว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเลขวิ่ง ที่พอที่จะช่วยเพื่อนๆสมาชิกได้แบบ อืม มั่นใจนะครับ ก็ลองเอาเลขวิ่งของเพื่อนๆไปใช้ในการตัดเมื่อเราเขียนเป็นสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วนะครับ <coughs> เอามาดูนะครับ ก็เกินไปพอสมควรแล้วแหละ อ่า ทีนี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัย ผมอยากจะให้ฟังตลอดนะ ผมไม่อยากให้ข้ามนะครับ จริงๆนะครับ ผมไม่อยากให้ข้าม เพราะถ้าเกิดข้ามไปเนี่ยเพื่อนๆ เอ่อ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ แล้วคนไหนที่เข้ามาแล้วเนี่ยยังไม่เคยกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ หรือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง นี่แหละครับ ข้อดีของห้องสมาชิกห้องสูตรคำนวณ <laughs> เวลาผมฝากให้แชร์เนี่ยไม่แชร์กันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเราเนี่ยก็หันไปดู ช่องอื่นกันหมดนะครับ กลับมานะครับ กลับมา นี่คือแนวทาง ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจจะมีกระแสอะไรต่างๆทำให้เพื่อนๆเขวนะครับ อย่าเขวนะครับ อย่าเขว ขอร้องว่าอย่าเขว สอง สอง สาม ในงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกสอง นะครับ นี่คือปี หกสอง เดี๋ยวผมจะทำต่อไปถึงจนถึงปี หกสาม งวดสุดท้ายเลย ทีนี้เราไปดูนะครับทำกันยังไง วิธีการทำนะครับเราใช้หลักร้อยและหลักสิบเนี่ยเอาไปคูณด้วย เก้าสิบเอ็ด ผลลัพธ์มันจะออกมาทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ สี่ ตำแหน่งนะครับ ยี่สิบสอง คูณ เก้าสิบเอ็ด ได้ สองศูนย์ศูนย์สอง เราใช้ยังไงครับ เราใช้ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ เขียนครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับว่าระยะห่างเนี่ย เอาสองตัวล่างไอ้สองตัวเอาสองตัวบนก่อนนะครับ ระยะห่างมันเนี่ย กับผลลัพธ์ที่มันได้มาเนี่ย มันไม่ห่างกันนะครับ ดูให้ดีนะครับ เมื่อเราได้ศูนย์เราถอยหลังไป แค่หนึ่งตัวเราเพิ่มไปหนึ่ง สอง นะครับ งงไหมครับหรือผมจะไม่เขียนตัวนี้ก็ได้นะครับผมจะให้เห็นเพื่อนๆเห็นว่า ระยะห่างมันจริงๆเนี่ย งวดต่อไปมันออกห้าสองสองนะครับ จากสองสองสามนะครับ ออกห้าสองสอง ระยะห่างของผลลัพธ์ตำแหน่งหลักสิบกับตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้มันห่างเพียงสองตัวเองนะครับ สอง สอง เพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตได้ดีนะครับสูตรนี้เพื่อช่วยเพื่อนๆได้เยอะมากนะครับ อันนี้เราเรานับเพิ่มไปสองตำแหน่ง แต่หลักหน่วยเนี่ยเราไม่ได้นับเพิ่มเลยนะครับ ออกสอง สอง พอเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจะหาระยะห่างของหลักร้อยอีกเนี่ย มันไปที่เลขห้าครับ งงไหมครับงงไหมครับอ่าต่อไปดูนะครับ งวดถัดไปออกห้าสองสองนะครับห้าสองสองเราก็ใช้ห้า สองคูณเก้าสิบเอ็ด เท่ากับสี่ สามอ่าสี่ เจ็ด สาม สองนะครับ เราใช้นี่ครับเจ็ด สาม สองตั้งครับ เจ็ด สาม สอง แล้วเรามาดูระยะห่างของมันนะครับ ตัวนี้มันห่างแค่หนึ่งแต้มนะครับห่างคือลดไปเพียงหนึ่งแต้มนะครับผมจะไม่เขียนตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ผมเมื่อผมเขียนฝั่งนี้อันนี้ผมก็ต้องเขียน ถูกไหมครับเพราะเป็นระยะห่างสองตำแหน่งอันนี้ผมก็ต้องเขียนระยะห่างสองตำแหน่ง หลักหน่วยออกสี่ครับระยะห่างมันสองตำแหน่งนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเขียนตัวนี้ไปด้วยคือสามกับสี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้าเห็นไหมครับเห็นระยะห่างมันไหม ถ้าเราใช้ระยะห่างอ่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์นะครับอ่าหนึ่ง ศูนย์อันนี้ก็จะเป็นสอง หนึ่ง ถ้าหากเราใช้ระยะห่างเพียงห้าตัวครับ เราก็จะได้สองตัวบนนะครับ ยี่สิบห้าคู่ แต่รอบนี้หลักร้อยระยะห่างมันกี่ตัวครับสองตัวเองนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราหาระยะห่างคือเก้า สอง สี่ มันไม่ห่างกันนะครับ มันไม่ห่างกันเลย อีกสักงวดครับ เห็นระยะห่างไหมครับ มันอาจจะไม่ตรงใจกับเพื่อนๆสมาชิกแต่ถ้าเกิดเราเพิ่มไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเป็นหก หกตัวล่ะ ถ้าหลักสิบหกตัวล่ะ หลักหน่วย หกตัวดีไหม ถ้าเอาหกตัวนี้มันจะได้ทั้งหมดสามสิบหกคู่นะครับ สามสิบหกคู่สองตัวบนแบบตรงๆเลยนะครับ ระยะห่างของหลักร้อย ห่างเพียงสองตำแหน่งครับ เห็นไหมครับ อ้าวงวดต่อไปล่ะ งวดต่อไปออก ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่ คูณเก้าสิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่เก้าหนึ่งสี่นะครับสี่เก้าหนึ่งสี่เพื่อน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 เขียนเลยครับเก้าหนึ่งสี่ มันออกอะไรครับเจ็ดเจ็ดสี่อันนี้มันมาสี่ตัวตรง หลักหน่วย พออ่านออกไหมครับพออ่านเกมของตัวเลขออกหรือเปล่าครับ อันนี้เจ็ดระยะห่างมันเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้มันห่างเยอะนะครับ ฉะนั้นนะครับฉะนั้น เราก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาให้ดีนะครับว่าการเล่นระยะห่างแบบเนี้ย มันพอเหมาะพอเจาะกับเราไหมเราเสี่ยงอะไรได้หรือเปล่า แต่หลังๆนะครับระยะห่างมันไม่ห่างเยอะนะครับ มาดูกันเลยว่าระยะห่างมันไม่ห่างเยอะเป็นยังไงครับ อันนี้เมื่อคูณกันแล้วได้ งวดที่ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเจ็ดคูณเก้าสิบเอ็ด ศูนย์เจ็ดได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ออกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดระยะห่างของมัน สองสองเจ็ดนะครับสองสองเจ็ด เห็นไหมครับเจ็ดมาตรง สองเพิ่มไปสองตำแหน่งนะครับหลักสิบหลักร้อยก็เพิ่มไปสองตำแหน่ง ส่วนงวดนี้แหละครับ ออกสองสองเจ็ดนะครับเอาสองสองคูณเก้าสิบเอ็ด มันได้เท่ากับศูนย์ศูนย์สอง มันระยะห่างสองเห็นไหมครับหลักหน่วย ระยะห่างเพียงหนึ่งตัวนะครับหลักสิบ ตรงเป๊ะเลยนะครับหลักสิบ ต่อไปล่ะครับ สี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์คูณเก้าสิบเอ็ดได้หกห้าหกสี่ศูนย์นะครับหกสี่ศูนย์ หลักสิบระยะห่างครับ หนึ่งตำแหน่งเอง หลักหน่วยระยะห่าง สองตำแหน่งเองลดไปสองตำแหน่งนะครับอ่า งวดนี้แหละครับ ระยะห่าง สี่ สี่ หก นะครับกับผลลัพธ์ที่เราคูณกันแล้วเนี่ยเอาผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ามันจะมีอยู่ หนึ่งงวดนะครับศูนย์ เก้า ห้าเนี่ย เลขศูนย์ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นเลขห้านะครับทีนี้กลายเป็นว่าเก้า เก้า ห้าคูณเก้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับศูนย์ เก้า ห้าเป็นห้า เก้านะครับเป็นห้า เก้าคูณเก้าสิบเอ็ดจะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับจะได้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งผมก็ไปพลิกสูตรของปากีมานะครับไปพลิกสูตรของปากีมาเพื่อนๆบางคนก็ยังติดตามสูตรปากีสถานอยู่นะ <laughs> อ่าอันนี้ออกศูนย์ สามนะครับศูนย์ สามระยะห่างอ่าดูนะครับระยะห่างของตัวเลขต่อไปออกสามแปดนะครับอ่ารอบนี้เมื่อเอาไปคูณเก้าสิบเอ็ดนะครับสี่สิบคูณเก้าสิบเอ็ด จะได้เท่ากับหกสี่ศูนย์นะครับ หก สี่ศูนย์ สี่ระยะห่างเลขสามนะครับ อ่าแล้วก็หลักหน่วยระยะห่างจากเลขศูนย์คือเก้ากับแปดนะครับมาเก้ามาสามแปดนะครับเห็นไหมครับระยะห่างมันไม่เยอะนะครับ ต่อมาล่ะครับ งวดที่ออกสี่สี่หกนะครับเราก็ใช้เก้าสิบสามคูณเก้าสิบเอ็ดนะครับเก้าสิบสามคูณเก้าสิบเอ็ด อ่าได้สี่หกสามนะครับระยะห่างเท่าไหร่ครับอันนี้สี่นะครับอันนี้หก ระยะห่างมันห่างไม่เยอะนะครับ ระยะห่างมันห่างไม่เยอะ เดี๋ยวก็ มันจะมีเชิงวิเคราะห์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำสูตรเก้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยผมจะเอาตัวเลขเหล่านี้ไปคูณด้วยเก้าสิบแปดอีกนะครับ ผมจะหาระยะห่างที่ หลักหน่วยกับหลักสิบให้มันอยู่ในช่องตรงกลางให้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่พอเข้าใจเกี่ยวกับสูตรแบบเนี้ย ก็ลองทำดูนะครับก็ลองทำดู ลองทำดูว่ามันจะมาลักษณะแบบไหน อันนี้ <coughs> ถ้าเราเอาเก้าสิบเอ็ดคูณต่อไปก็จะเอาเก้า อ่า เก้าสิบแปดคูณนะครับ เพื่อหาหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับหลักสิบกับหลักหน่วย ถ้าเราต้องการหาหลักร้อยอีกเราก็ต้องใช้เลขแปดนะครับก็จะมีเลขที่ใช้คือแปดสิบ แปดสิบหกนะครับแปดสิบเจ็ดในการคูณเพื่อหาระยะห่างของหลักร้อยเรามาวิเคราะห์กันแบบนี้ดีกว่านะครับอ่าที่ผมทำให้เนี่ยเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกล้วนๆนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องคิดให้ได้จริงๆนะครับว่าตัวเลขที่คาดน่าจะมานะครับเป็นช่วงระยะห่างนะครับ กลุ่มตัวเลขตัวนี้อ่ามันจะมายังไง ต่อมานะครับเลขที่ออกศูนย์ เก้า ห้านะครับศูนย์ เก้า ห้าพอคำนวณคูณด้วยเก้าสิบเอ็ดเอาสี่สิบหกคูณด้วยเก้าสิบเอ็ดได้ศูนย์อ่าได้หนึ่ง แปด หกนะครับ หนึ่ง แปด หกระยะห่างของหลักร้อยหนึ่งตำแหน่งครับระยะห่างของหลักสิบหนึ่งตำแหน่งครับระยะห่างของหลักหน่วยก็หนึ่งตำแหน่งครับ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับเลขที่ออกห้า หก เจ็ดนะครับเราใช้ศูนย์ อ่าศูนย์ เก้านะครับแต่เปลี่ยนเป็นห้า เก้า เปลี่ยนเป็นห้า เก้า ห้า เก้าแล้วคูณด้วยเก้าสิบเอ็ดก็ได้ผลลัพธ์คือ อ่าห้าสามหกเก้านะครับห้าสามหกเก้า เราเขียนครับสามหกเก้า เลขที่ออกอะไรครับห้าหกเจ็ดดูระยะห่างของมันครับ หลักร้อยเพิ่มไปสองตำแหน่ง หลักสิบยังคงเดิม หลักหน่วยถอยหลังไปสองตำแหน่ง ห้าหก เจ็ดครับ อันนี้ศูนย์เก้าห้าครับ อ่าทีนี้เราไปดูในงวดที่จะถึงกันเลย <laughs> ลุ้นระทึกใช่ไหมครับเออลุ้นระทึก ห้าหกเจ็ดเราก็ตั้งห้าหกคูณด้วยเก้าสิบเอ็ดผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับห้าศูนย์เก้าหกนะครับ ห้าศูนย์เก้าหก ทีนี้เราไปสร้างระยะห่างมัน เราเอากี่ตัวดีครับเอาสัก สองตัวนะครับเอาสักสองตัว จากศูนย์ก็เป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเขียนปากกาน้ำเงินอ่าจากศูนย์ก็เป็นหนึ่ง เป็นสอง จากเก้าจากศูนย์ก็เป็นเก้าเป็นแปด จากเก้าก็เป็นแปด อ่ะเก้าเป็นศูนย์สิอ่าฝั่งนี้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ต่อมาครับก็เป็นแปด เป็นเป็นเจ็ด นะครับ ระยะห่าง หลักหน่วยนะครับระยะห่างหลักหน่วยเท่าที่วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับไปดูก่อนนะครับ อืม หกหรือห้าตัวดีครับ หกหรือเอาห้านะครับเอาห้าอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเป็นแปด อันนี้ก็จะเป็นห้า เป็นสี่ นะครับ ถ้าจับคู่แล้วจะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นะครับในสองตัวบนเนี่ยได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ยี่สิบห้าคู่มาเนี่ยถ้าเพื่อนๆมั่นใจในค่า x สิบหน่วยของเรานะครับค่า x สิบหน่วยของเราคืออะไรครับรอบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่หรือเปล่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมจะดูก่อนนะครับ <laughs> เอ่อ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า เพื่อนๆจับคู่เลยครับคู่ใดที่มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เก็บไว้ครับคู่ใดไม่มีตัดทิ้ง พอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ แต่เลขที่ดังๆเนี่ย เลขที่ดังๆก็จะมีตระกูลนี่แหละครับตระกูลศูนย์ ศูนย์จะมาหรือเปล่า แต่แต่รอบนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าหลักร้อยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมชอบเลขเก้ามากเลย แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรนะครับนี่คือวิธีการเสนอแนวคิดให้กับเพื่อนๆสมาชิก ก่อนนะครับ มันไม่ใช่เป็นบทสรุปนะครับ เหมือนกับที่ผมสรุปสองตัวบนกับสามตัวบนให้ไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่สรุปที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะหากลุ่มตัวเลขเหล่านี้เท่าที่ผมอธิบายกับเพื่อนๆฟังว่า ผมจะหาหลักร้อยนะครับ ในกลุ่มระหว่างให้ได้นะครับ กลุ่มระหว่างโดยใช้ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบแปด อ่า แปดสิบหก แปดสิบแปด ในการคูณนะครับ ในการคูณ โอเคนะครับ เป็นทริปเล็กๆให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอาไปช่วยกันคิดนะครับ <laughs> เอาไปช่วยกันคิด <laughs> เอออย่าให้ผมคิดอยู่คนเดียวนะครับ เหงานะครับ นั่งคิดอยู่คนเดียวเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆสมาชิกช่วยกันนะครับ ได้มายังไงเนี่ย ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ว่าจะใช้สูตรไหนดี โอเคนะครับ ทริปเล็กๆ ทริปเล็กๆสำหรับสูตรพิเศษ ช่วงระยะห่างตัวเลขนะครับ สองตัวบนและก็สามตัวบน ขอบคุณครับ